ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับ พบกับผม บ่าวอุบลนะครับ บ่าวอุบลสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเก็บไข่ไก่ตอกเนาะครับ แต่แรกเพิ่นไข่อยู่ข้างทางหม่องรถแล่นผ่านเนาะครับ แล้วก็มีหมามีหยังแล่นผ่าน บ่าวอุบลก็เลยไปเฮ็ดฮังมาให้ ผลสรุปว่าบ่ไปไข่ครับปานพี่น้อง แม่บ่าวอุบลเพิ่นว่ามันฮ้องอยู่แถวนี้เนาะครับ บาดนี้ บ่หันนี่เนาะครับ เพิ่นไปเกือข้าว บ่าวอุบลก็เลยนับเบิ่งเนาะครับ ไก่บ่าวอุบลมีทั้งหมดแปดตัว บ่าวอุบลนับเบิ่งมันบ่ครบตัวหนึ่งเนาะครับ บ่าวอุบลก็เลยย่างเลาะหาเนาะครับ ปรากฏว่าบ่าวอุบลย่างมาฮอด เพิ่นละบินออกครับพี่น้อง เพิ่นบินออกจากนี่เนาะครับ บ่าวอุบลสิพาพี่น้องเบิ่งเนาะครับ ซึ่งเพิ่นย้ายหม่องไข่นี่ก็สิได้ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะครับ บ่าวอุบลมาเห็นจนบ่อยากเชื่อครับพี่น้อง จำนวนไข่แล้วก็ปริมาณเนาะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็ฝากติดตามบ่าวอุบลด้วยนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้อง ไข่ไก่ตอก โพดโพเนาะครับ โพดโพไข่ไก่ตอกพี่น้อง บ่าวอุบลยังตกใจอยู่นี่ครับ เนาะครับ ไข่ไก่ตอกชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่สองเนาะครับ ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็ให้ฝากกดไลค์ กดติดตามบ่าวอุบลแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับ ครับ นี่เนาะครับ บ่าวอุบลพามาเบิ่งไข่ไก่ตอกเนาะพี่น้อง นี่เนาะครับ ก็เป็นไข่ไก่ตอกที่บ่าวอุบลได้เก็บออกมาแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดเนาะครับ ประมาณ ถ้าบ่าวอุบลจำบ่ผิดครับ ประมาณ 36 หรือบ่ก็ 38 ฟองนี่แหละครับพี่น้อง ครับ ท่านผู้ชมผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอุบลแหน่นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้อง คลิปเก็บไข่เนาะครับ บ่าวอุบลก็เหลือให้เพิ่นเนาะครับ นะครับ เป็นจำนวนหกฟองเนาะครับ เพื่อให้เพิ่นได้มาไข่ต่อเนาะครับ ขอบคุณครับ